แมนยู108 สวัสดีครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แฟนแมนยูมีเคือง เวนรูนี่ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะตกที่มือใคร เวนรูนี่อดีตยอดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอฟเวอร์ตันแสดงความเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยังเป็นทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้ ในนัดล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 2-2 จนทำให้พวกเขาเสียตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนให้กับอาร์เซนอล ด้วยผลต่างประตูได้เสียส่งผลให้ตอนนี้สถานการณ์ลุ้นแชมป์ระหว่างทั้งอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงสูสีกันสุดๆ มันยังต้องดูกันอีกเยอะ ผมรู้ว่ามันเหลือแค่ 7 นัด แต่จะมีหลายอย่างเกิดขึ้นระหว่างตอนนี้ไปจนถึงตอนจบฤดูกาลผมยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ไปครอง คือคำพูดของรูนี่